เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เป็นอะไรขอบใจมากนะจ๊ะที่มาช่วยหญิงไว้ไม่อย่างนั้นศักดิ์ศรีของหญิงคงได้ป่นปี้เป็นแน่
นี่เป็นเป็นราชธิดาเหรอครับ ถวายบังคมนะพะยะค่ะ
ฉันให้นามว่า รัตดาจ้ะ เป็นบุตรขององค์กษัตริย์เพชรดำ
กระหม่อมฉันมีตาหามีแววไม่
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่า กระหม่อมฉันอาจจะเป็นคนธรรมดา แต่กระหม่อมฉันก็มีหัวใจนะองค์หญิง
ทำไมหรอ
องค์หญิง
จ้า
องค์หญิงมีคู่ครองหรือยังพะยะค่ะ
อ๋อรัตดาเนี่ยยังไม่มีคู่ครองไม่มีคู่สมรสหรอกจ้ะ
จริงนะพะยะค่ะ
จริงจ้ะ
ถึงแม้เจ้าดอนจะเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มธรรมดา แต่ก็มีความรักให้กับพระราชธิดา
เหมือนโดนกับดัก ไอ้ รักคนดี
ใจเต้นแปลกๆ
จะรักและวี สามวัย พี่ อยากฝากรัก ฝากใจ รักกับพี่ ไม่มี มาเจง
สบตากระตัง ตน น้องอยากพบคนซื่อตรง หากบีบคั้นไม่มันคงรักคนหลุดโค้งเครียดเคร่ง
จะเปรียบพี่เป็นพระอภัย
แหม เหรอ
ที่หลงลูกทายระเวง
แหม
งั้นกระหม่อมฉัน ขออาสาไปส่งองค์หญิง
ขอบใจมากนะจ๊ะเดี๋ยวจะฝากให้เป็นหลักฐานในเมือง
เสด็จพระยะค่ะ